ที่ไหนครับฝากซื้อด้วย
เอ้ยใครวะซื้ออันนี้มาให้อาจารย์อ่ะไอ้ที่ทำความเย็นโทรศัพท์หลังโทรศัพท์เวลาไม่ไม่ให้มันร้อนอ่ะ ที่ซื้อมาให้อาจารย์อ่ะที่ซื้อส่งมาให้อาจารย์อ่ะ ฝากส่งลิงก์มาให้อาจารย์หน่อยสิ
เขาเรียกอะไร
อันเนี้ยอันเนี้ย
เขาเรียกอะไร
เนี่ยอันเนี้ยเอาแบบเอาแบบนี้เลยอ่ะเพราะมันใช้ดีมากเลย มันทำให้เครื่องโทรศัพท์ไม่ร้อนเวลาออกนอกสถานที่
เฮ้ยยี่ห้ออะไรครับอาจารย์ขอถ่ายดูหน่อย
เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวผมไปดูเองก็ได้ครับถ้างั้นนะ
เออเออ ขอบคุณมากนะได้แล้วอันเนี้ยใครส่งมาให้ไม่รู้อ่ะนะกูก็จำไม่ได้ใครเป็นใครไม่รู้ส่งมาให้บอกว่าเวลาเอาไปออกนอกสถานที่อย่างเงี้ย
โอเค
อันนี้ดีเลยเวลาเครื่องร้อนเนี่ยกูหนีบปุ๊บมันเย็นปั๊บเลย เนี่ยไม่มาหาเย็นแล้วเวลาถอดออก พอเวลาเสียบปลั๊กปุ๊บเย็นปั๊บ ว่าอันนี้ดีว่ะกูชอบเลยอันนี้ขอบคุณมากๆอนุโมทนาด้วย คือเวลาออกนอกสถานที่เวลาไลฟ์สดอ่ะชาร์จแบตไปด้วยอ่ะเครื่องมันจะร้อนเร็ว ก็เลยใช้อันนี้ แล้วเครื่องมันไม่ร้อนมันเป็นแบบเย็นแบบตู้เย็นเลยเย็นแบบเย็นเจี๊ยบ